สวัสดีค่ะ พบกับช่องอีดำชาแนลนะคะ วันนี้ก็อัปเดต สองหนุ่ม สองมุมค่ะ คุณเท็ดดี้แล้วก็แด๊ดดี้แพทของเรานะคะ โพสท่าหล่อล่ำบึกเชียว โชว์รอยสักด้วยแด๊ดดี้ของเรานะคะ ส่อง ไอ จี ของคุณเท็ดดี้นะคะ คุณเท็ดดี้ก็ได้บอกว่าเสร็จงานที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว พุ่งมาทำงานที่เรารักกันต่อยาวไปตอนนี้เลย แล้วก็คุณเท็ดดี้ก็ได้บอกว่าขอบคุณ food support นะคะจาก Love Power Pat and Power Pat of Fan นะคะ แล้วก็แฟนคลับ Power Pat ทุกๆคนทุกๆกลุ่มมาณที่นี่ด้วยนะครับ หลังจากที่วง Power Pat ก็ได้ไปที่กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเช้านะคะ ไปมอบของให้กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ร้องเพลงพลังเพื่อเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ